คร
มาตามัล่าหาโปรครับอันแนะนำตัว
บ โย่
อยู่ใครครับไม่รู้จักครับคนชื่อโยครับไม่ใช่ครับ
มาติดครับ ปัดรถอ่ะ
อุ้ยใครเขาแท่งเนี่ยโอ้ ฝัดรถอ่ะ มาเลยนะครับตัวก่อนนะครับ พี่คนนั้นเขาชื่อริวนะครับ ชื่อริวเนี่ยที่คนแรกคือชิคเก้น
มีแม่เป็นไฟ
ริวครับเขาก็จะมาตามล่าหาโปรเจอคนหนึ่งแล้วเขาหลอกคุณผมนี่ โอ้โหวิ่งอย่างไวมาก ก็ คนริวครับคนนี้ครับ ที่มาถ่ายคลิปกับผม เกิดอาการล็อกขึ้นมาครับ เมื่อกี้แทงตูดผมได้เอาตัวหนึ่งไม่ใช่อะไร
แบบว่า ไอ้เหี้ยไม่เก่งทัก
นี่เจอโปรตัวใหม่ อันพี่ริวเขาไม่ได้โปรนะครับคนนี้ไม่ได้โปร แค่มาถ่ายเป็นเพื่อนผม แต่คนนี้แหละชัดเจนเลยโปร ก็จะมาตามล่ากันต่อ
โอ้ยเสื้อมันนี่เหลือ 13
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไฟเฮ้ยเฮ้ยอะไร แน่ใจว่าจะฆ่าผมได้ผมบอกไม่อ่อนนะ
แม่ง
เอ้ยพี่เร็วเอาปืนนี้มาจากไหนอะ
ไปแลกเขาว่า
ทำไมต้องหัวเราะด้วยวะ
พี่ชอบพี่จะเติมต่อแต่เติมไม่ทัน
แน่ใจ
ไอ้นี่กระโปง
โอ้โหใครเขาวาง
กล่องบีกล่องบี
เปิดกล่องอันไหนอะ
ไม่นี่กล่องแล้วกล่องเนี้ยกล่องตั้งเยอะเออ
เอ้าดูดิครับโป เออ เบื่อ ได้ดีกว่า ได้ปืนหน่อยดิ
วะ
เอาซันในเขียวให้ยืมหน่อย
แบบว่าแบบว่า ไอ้บอมไปเอาไปจากไหนวะ
พี่เร็ว
ฮะ
ไม่แข่งแค้นบ้างเหรอ
พี่จะ เนี่ยพูดแบบเก้า
ต้องดูหลังด้วยเดี๋ยวมีใครมาแทงตูด
ถ้าจะแข่งก็หาคนไปเลย
เฮ้ยใครน่ะเฮ้ย เกือบแล้วเกือบไปแล้ว
เอง
หลังมีปะน่ะดูหลังหน่อย มาไปเหอะเหลือพี่ดูคนเดียวพี่ริว รับรองพี่ไม่รอดหรอกคอยดู
เออพี่เก็บโปก่อน
อ๋ออยู่บนระเบียงนั่นไงอุ้ย เก็บไม่ได้หรอกโปอ่ะ บอกแล้วว่าเก็บไม่ได้หรอกโปอ่ะอ้าวเก็บได้ได้ไง
ใส่เก็บไม่ได้
นี่บักนะครับไม่ได้โป
ใส่เก็บไม่ได้เหลือสี่
เอาคอยดู จะเก็บได้หรือเปล่า
เป็นอะไรกัน
อ้าว
ไว้ช่วยด้วย
เดี๋ยวก็วางสกายไปแล้วนะเอาแนะนำตัวคนนะพี่ใหม่ครับคนนี้ชื่อพี่ใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
มาถึงเดินเลย
เสียงแม่ง
ผมก็ ของพ่อน้องอาร์มน้องอาร์ม เป็นน้องสุดในแคนนะครับ
ไก่สุดในแคน
ไม่ไก่นะไม่ไก่ไม่ไก่ไม่ไก่
เบียด
เอ้ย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 พาโดนด้วย
เฮ้ย
สู้กับโปเหรอ
เออ แม่งเกลียด
ถ่ายคลิปก็ไม่บอกจะไม่ออก
เฮ้ยไม่เชื่อพี่ด้วย
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
แข่งแคนอยู่ ถ่ายคลิปอยู่แล้วพี่ออกก็ได้ปะ
โอ้แม่งวางเอ
เฮ้ยอย่าหลุดเดี๋ยวผมหลุด
จำ
กลัวหลุดจังเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปจะอด
เหี้ยวางเอกูวิ่งมาบี
แล้วพี่จะเข้ามาทำไม
อ้าว ก็วัน
จุก
เนี่ย
นี้ก็
จุก
ให้เปิดตัวพี่ใหม่ก่อนหรือกันบอกแล้ว
อ่า
เปิดตัวพี่ใหม่เข้ามายังเนี่ยเข้ามาเลย
พี่แข่ง พี่แข่งพี่แข่งแพ้อยู่แล้วพี่จะเปิดตัวยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องหรอกแนะนำตัวพี่ใหม่ก็พอก็จบการนำเสนอเรื่องนี้เจอโปรหนึ่งคนบายบอกผมบอกอะไรให้นะเคล็ดลับของพี่ริวเขากากนะเขากากเขายิงใครไม่โดนสักตัวเลยโอ้ผมขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
มา